ไปให้ได้ไหม นะส่งลิงก์กลุ่มนี้ไปให้ได้ไหมหรือส่งไลฟ์นี้นะ นะอย่างนี้ โอเคนี่ดูไลฟ์นี้ นี่ มันจะมีไลฟ์ที่ปักหมุดไว้ตรงนี้ตรงแนะนำเห็นไหมมันจะมีไลฟ์ที่ปักตรงแนะนำตรงนี้นะ ไลฟ์ที่ปักตรงแนะนำมันจะมีอยู่ประมาณสอง อี พี นะอยู่มีอยู่ประมาณสอง อี พี นี่ อี พี ที่หนึ่ง เปิด นะ เสียงอยู่ตรงไหนเสียง อ๋อ
ให้เงินไหลออกแต่ทำให้เงินในกระเป๋าของคุณเพิ่มขึ้นได้กับการเชื่อมโยงโลกแห่งการช็อปกับโลกแห่งการแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียเข้าด้วยกันให้คุณช็อปประหยัดแชร์ออกไปยิ่งได้รับผ่าน
โย
Droprich Application ที่จะเปลี่ยนคุณเป็น
น้ำแข็งไปไหน น้ำแข็ง
Partner Affiliate ผ่านการเลือกช็อปแบบเพลินๆและรับเงินเพิ่มแบบชิลๆด้วยสาม step ง่ายๆเพียงช็อปและแชร์ก็มีโอกาสเพิ่มรายได้แบบง่ายๆเริ่มจากช็อปสินค้าโปรโมชั่นที่คุณชอบผ่าน Droprich เพียงแค่นี้คุณก็ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมเป็น Partner Affiliate แต่แค่ช็อปยังไม่พอเราต้องแชร์ให้โลกรู้ถึงสินค้าที่เรา love เพื่อแบ่งปันในโซเชียลและหากมีคนกดซื้อสินค้าที่เราแชร์ก็นอนชิลๆรับเงินง่ายๆได้เลยถ้าคุณเป็นสายช็อปที่อยากช็อปสินค้าอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและทำเงินได้บนโลกออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าลืมเปลี่ยนจากการช็อปที่ชอบมาเป็นการสร้างรายได้ที่ใช่ผ่าน Droprich Application ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Apple Store Google Play และ App Gallery อย่าลืมมาช็อปและแชร์กันนะครั้งแรกกับการปฏิ
โอเคจบแล้วเด้อสูมา อ่ะดูต่อ ทีนี้มาดูค่าคอมมิชชั่นนะมาดูค่าคอมมิชชั่นมาดูแต่ละตำแหน่ง เอาสมุดกับปากกามาเร็วนี่เป็นเรื่องเงินเงินทองทองที่จะต้องจดนะ โอเคไหมจ๊ะ จดเนี่ยเพื่อได้รู้ว่า ฉันจะได้ค่าคอมประมาณเท่าไหร่ได้กำไรประมาณเท่าไหร่อ่ะจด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  นะมันจะมีกี่หลายตำแหน่งอะ หรือแคปไว้ก็ได้นะถ้าจดไม่ไหวอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเร็วๆช่วงนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าจะเป็นช่วงที่คุยเรื่องของรายได้นะ มา กูดีดอะไรปะเนี่ย อ่ะมาเห็นชัดไหมสู อันนี้คือร้านค้าของเรา นะร้านค้าดับคือร้านค้าของเราร้านค้าของเราเนี่ยนะโอเค นะ เอาสมุดกับปากกามามาจดนะแล้วก็ นะเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนๆนะผมก็เพิ่งลองเทป เห็นไหมเห็นชัดไหมทางบ้านใครเห็นชัดพิมพ์บอกว่าชัดหน่อย ผมจะ เนี่ยแล้วทำไมมันดึงไม่ได้วะโอ้ยโง่อีกแล้วกู ดึงไม่ได้อ่ะ โอ้ยเนาะ อ่ะ เห็นชัดเนาะ อ่ะมา ดู ผมเอาว่านแล้วกันเนาะ แตน นี่เห็นชัดไหม ดูเห็นเนาะ อ่ะ ในแอปของเราเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณเอ่อผมวงเอาแล้วกันเนาะวงไป นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ดูนะ ชัดเนาะตาแตกเลยนะ นะอ่ะ โหลดแอปครั้งแรก เขาเรียกอันนี้เป็น customer นะเป็นลูกค้า customer ดูยังไงดูตรงนี้